อ๋อโยมอยากรวยเหรอ
จะทำยังไงถึงจะรวย
อ๋ออยากรวย อาตมาจะให้คาถาเศรษฐีนะ โยมเอาไปใช้ รับรองเป็นเศรษฐี อย่านอนตื่นสาย อย่าอายทำกิน อย่ามีเงินน้อย อย่าคอยวาสนา อย่าเสวนาคนชั่ว อย่ามั่วอบายมุข อย่าสุกก่อนหาม อย่าพร่ำก่อนทำ อย่ารำก่อนเพลง อย่าข่มเหงผู้น้อย อย่าคอยแต่ประจบ อย่าคบแต่เศรษฐี อย่าดีแต่ตัว อย่าชั่วใส่คนอื่น อย่าฝืนกฎระเบียบ อย่าเอาเปรียบสังคม อย่าชื่นชมคนผิด อย่าคิดเอาแต่ได้ อย่าใส่ร้ายคนดี อย่ากล่าววจีมุสา อย่านินทาพระเจ้า อย่าขลาดเขลาเมื่อมีทุกข์ อย่าสุขจนลืมตัว อย่าเกรงกลัวงานหนัก อย่าพิทักษ์พาลชน อย่าลืมตนเมื่อมั่งมี โยมเอาไปใช้นะ ไปปฏิบัติ รับรองว่าจะได้เป็นเศรษฐี สาธุ สาธุ